ถ้าคุณไม่อยากฟอกไตนะคะ เลี่ยงให้ไกลกับ สาม เครื่องดื่มนี้นะคะ มีเครื่องดื่มอะไรบ้างที่มันทำอันตรายกับไตมากๆเลย ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ สาม เครื่องดื่ม ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่อยากจะฟอกไตนะ เลี่ยงให้ไกลเลยนะคะ กินให้น้อยที่สุดนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับเครื่องดื่มชนิดแรกนะคะ ก็คือในส่วนของกาแฟ ทรี อิน วัน นั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบดื่มกาแฟ ทรี อิน วัน เพราะว่ามันไม่ต้องชงนะ เขาชงเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว อร่อยเลยทีเดียว แต่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือในกาแฟ ทรี อิน วัน เนี่ยน้ำตาลเยอะมากนะคะ แล้วก็เขาใส่ครีมเทียมค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งครีมเทียมนี่เองที่เป็นอันตรายกับสุขภาพไตของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราบริโภคครีมเทียมเข้าไปบ่อยๆนะ ทุกๆเช้านะคะ เราจะได้ไขมันทรานที่เยอะมากๆเลย และเมื่อไหร่ที่เรากินไขมันทรานไปบ่อยๆเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือภาวะเส้นเลือดอุดตันนั่นเองนะคะ ไตรกลีเซอไรด์สูง แอล ดี แอล สูงนะคะ และทำให้เส้นเลือดอุดตันทั่วร่างกายนะคะ รวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วย เมื่อไหร่ที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยเกิดการอุดตันเลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ไตเจ๊งนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ และอันตรายอีกอย่างหนึ่งของกาแฟ ทรี อิน วัน ที่พี่การบอกก็คือว่ามันมีน้ำตาลอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ทานทุกวันนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือว่าเป็นเบาหวานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ ในส่วนของกาแฟ ทรี อิน วัน นะ ถ้าหากว่าใครที่ติดกาแฟแล้วแบบถ้าไม่ดื่มแล้วก็มีอาการกระสับกระส่ายเวียนหัวอะไรอย่างนี้นะ พี่การแนะนำว่าอาจจะดื่มเป็นกาแฟดำนะคะ ไม่เติมน้ำตาลนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยกว่านะคะ และมาถึงเครื่องดื่มชนิดที่สองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากถูกฟอกเลือดนะคะ ให้เลี่ยงให้ไกลๆเลยนะ ก็คือในส่วนของน้ำอัดลมนั่นเองนะคะ ในน้ำอัดลมเนี่ยน้ำตาลเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ น้ำอัดลมหนึ่งแก้วเนี่ยมีน้ำตาลถึงประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ช้อนเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่า ดื่มน้ำอัดลมบ่อยๆ วันละหลายๆแก้วเนี่ย อันนี้จะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเบาหวานคือสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ เพราะเบาหวานมันจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเสื่อมทั่วร่างกายไปหมดเลย เส้นเลือดเสื่อม เส้นเลือดอุดตัน เส้นเลือดขาดความยืดหยุ่นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้เลี่ยงนะคะในส่วนของน้ำอัดลมนะคะ และหันมาดื่มเป็นในกลุ่มของน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสมุนไพรที่หวานน้อยนะคะ น้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีต่อสุขภาพไตมากกว่านะคะ และมาถึงน้ำชนิดที่สามนะคะ ที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่อยากฟอกไตนะ อยากให้เลี่ยงให้ไกลเลยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในส่วนของน้ำชงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเย็น ชานมไข่มุก ชามะนาว ชาเขียวนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยมีน้ำตาลเยอะนะคะ และที่สำคัญเขาใส่ครีมเทียมด้วยนะคะ ทั้งเบาหวาน ทั้งไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะ มาเต็มเลย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเหล่านี้ดื่มได้แต่นานๆครั้งนะคะ ไม่ดื่มบ่อยจนเกินไปนะ ห้ามดื่มทุกวันเด็ดขาดเลย เพราะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ ก็ครบไปแล้วกับ สาม เครื่องดื่มอันตรายนะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากฟอกไตนะ เลี่ยงให้ไกลเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่การทวนนะว่ามันมีเครื่องดื่มอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง กาแฟ ทรี in วัน นะคะ ทั้งน้ำตาลทั้งครีมเทียมนะ ซึ่งเป็นไขมันทราน ทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยเสื่อมทั่วร่างกายนะคะ เสี่ยงต่อภาวะไตวายมากๆเลยนะคะ เครื่องดื่มชนิดที่สองนะคะ ก็คือในส่วนของน้ำอัดลมนั่นเองนะคะ น้ำตาลเยอะแยะมากมายเลย กินทุกวันกินแทนน้ำเปล่า อันนี้เบาหวานถามหาแน่นอนนะคะ และอันที่สามนะคะ ก็คือพวกน้ำชงต่างๆนะคะ ชาเย็น ชาเขียว ชามะนาว ชานมไข่มุก อะไรอย่างนี้นะคะ กลุ่มนี้ทั้งน้ำตาล ทั้งไขมันทรานเช่นเดียวกันนะคะ อันตรายกับไตมากๆเลย เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มสามชนิดนี้นะคะ ถ้าเลี่ยงได้อยากให้เลี่ยงนะคะ แต่ถ้ายังเลี่ยงไม่ได้ให้ลดปริมาณลงให้น้อยที่สุด ก็จะดีต่อสุขภาพโดยรวมและดีต่อสุขภาพไตนะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การด้วยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ